วันที่ 18 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายกิตติโชติ เตรียมเวชวุฒิไกร นายกเทศมนตรีเมืองเมืองพล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้างประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ การจัดการบริหารภายในองค์กร รวมถึงการพัฒนาทักษะในการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการให้บริการแก่ประชาชน ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรจากโรงพยาบาลพล แพทย์หญิงสุวิมล ไตรมิตรภาพ แพทย์หญิงชำนาญการ และนางสาวทิพวรรณ โสภาวรรณกุล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ บรรยายหัวข้อ การพัฒนากาย พัฒนาจิต ยกระดับความสุข กิจกรรมสันทนาการ และวิทยากรโดยนายณรงค์ ปัตตเวสัง ปลัดเทศบาล บรรยายหัวข้อ การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และวินัยสำหรับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้าง ณ ห้องประชุมคุ้มภัยชั้น 3 อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย